วันนี้รีวิว Butterfly Valve Cast Iron Butterfly Valve คือเป็นวาล์วน้ำที่ถูกที่สุดในวงการวาล์วน้ำแล้ว ถ้าใช้วาล์วอย่างอื่นเนี่ยจะแพง เช่น ball valve แพง gate valve แพง globe valve แพง ถูกที่สุดก็หนีไม่พ้น Butterfly Valve WAFER Type คำว่า WAFER Type หมายถึงว่าใช้หน้าจานสองข้าง ประกบและบีบเอานะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Universal Connection คือรูหูมันจะใหญ่เป็นรูปวงรี จะ connect กับพวก 10K ANSI PN16 ได้หมดเลย ขั้นตอนเริ่มต้นของ Butterfly Valve คือการหล่อวัตถุดิบ Cast Iron หรือว่า GG25 นี่ฮะ พอได้วัตถุดิบมาแล้วเนี่ยเราก็มาขั้นตอน Machining กลึงให้เป็นรูปร่างของ Butterfly Valve การ Machining ต้อง Precision สูงมากนะครับ Center ของแท่ง stem ต้องได้กึ่งกลางทีเดียว ถ้าไม่ได้กึ่งกลางเนี่ย เวลาเปิดปิดจะเกิด torque สูงมาก ยิ่ง Precision สูง torque ก็จะน้อย หลังจาก Machining Process เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราถึงจะเข้าขั้นตอน Assembly หรือประกอบวาล์ว การประกอบวาล์วของ Butterfly Valve เป็นการประกอบที่ง่ายมากนะครับ ใช้ยางแล้วก็ใช้ลิ้นวาล์วแล้วก็เสียบแท่งเพลาเข้าไปเท่านั้นเอง ที่กึ่งกลาง ซ่อมบำรุงก็ง่าย โดยการเปลี่ยนยาง liner หลังจากนั้นแล้วก็จะมีวาล์วเพื่อส่งตามความต้องการของลูกค้าได้ ก็ติดต่อมาที่ BV Valve เลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้ Butterfly Valve WAFER Type ตัวนี้ก็สามารถไปทำ extension stem ได้ด้วย ต้องการคอสูง เช่นวาล์วอาจจะอยู่ใต้ดินนะครับ แล้วก็ต่อคอขึ้นมาจะเอาสูงเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะใส่ gearbox เข้าไป หรือไปใช้ในวาล์ววงการดับเพลิงก็ได้ แต่วาล์ววงการดับเพลิงเนี่ย ส่วนมากจะใช้สีแดงและลิ้นจะต้องเปิดตลอด จะต้องมีสัญลักษณ์เสมอว่าลิ้นเปิดตลอด วาล์วดับเพลิงนี่ปิดไม่ได้เลย ต้องเปิดตลอด จะปิดก็ต่อเมื่อตอน shutdown หรือการซ่อมบำรุงเท่านั้นเอง Butterfly Valve WAFER Type ถ้ามาใส่ gear operate ก็สำหรับวาล์วที่ตัวใหญ่ส่วนมาก gear operate เนี่ยจะอยู่ที่ 12 นิ้วขึ้นไป 12 นิ้วขึ้นไปใช้ hand lever ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะยาวมาก ก้าน hand lever แล้วมันน้ำหนักมันจะเยอะ สมมุติ 10 บาร์ มือคนสู้กับแรง 10 บาร์ pressure จะไม่ค่อยไหวแล้ว ก็จะมี gearbox เข้ามาช่วย Butterfly Gearbox เนี่ยจะใหญ่ตั้งแต่ 12 นิ้วแล้วก็ขึ้นไปถึงโอ้เป็นพันเลยฮะ ไซส์ DN 40 นิ้วหรือ DN พันอย่างเงี้ยต้องใช้ gearbox gear operate ตัวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ สนใจก็ขอ drawing มาได้ จะส่ง drawing ไปให้ เพื่อให้ดู size dimension แล้วก็ติดต่อ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ข้อมูล